ไม่แปลกใจ เพราะผู้หญิงไทยมองว่าได้แฟนต่างชาติคือธุรกิจอย่างหนึ่ง รวมทั้งตัวคุณเองก็เหมือนกัน ป๊าดพี่น้อง มา มา พลอยอ่านไปเนี่ยพลอยก็รู้สึกว่าอันไหนที่เรารู้สึกว่าใช่ เราจะบอกว่าใช่ แต่อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ในแบบที่เราเป็นแบบนั้นพลอยสิบอกว่าไม่ใช่ มื้อนี้มาฟังค่ะพี่น้องคะ คอมเมนต์นี่พลอยอ่านแล้วพลอยคัดค้านสายตามากเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเพราะผู้หญิงไทยมองว่าได้แฟนต่างชาติคือธุรกิจอย่างหนึ่ง แล้วก็รวมถึงตัวคุณเองก็เหมือนกัน มาพี่น้อง พลอยรู้สึกว่ามันไม่เมคเซนส์ค่ะพี่น้องคะ เพราะว่ามันจะมองเป็นธุรกิจได้อย่างไรพี่น้อง คนที่เขาคบกับชาวต่างชาติ เขาไม่ได้มองแค่เงินก็มีพี่น้อง คนที่เขาทำมาหากินด้วยกัน เจริญเติบโตด้วยกัน เขาสร้างมาด้วยกัน เขาเริ่มต้นมาด้วยกันก็มีพี่น้องขา แล้วถ้าจะเหมารวมนะ สมมติว่าพลอยเนี่ยได้ผัวไทย เราจะเอาขี้หยอกขี้ยามาทำเป็นผัวไหม ไม่ค่ะพี่น้อง เราก็ต้องอยากได้คนที่ หนึ่ง พากันเจริญเติบโต ไม่ทำให้เราหนักใจกว่าเดิม พากันไปในเวที่ดี พลอยบ่เอาเด็ดขาดที่ว่าเอามาแล้วหนักหัวหนักปวดสมอง บ่เอาค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตมาเว้าแบบสะใจแน่เด้อพี่น้อง แบบได้อรรถรสแน่ค่ะพี่น้องค่ะ ถามว่าคนเราเนี่ยคบกันเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องธุรกิจไหม อย่าไปมองอย่างนั้นพี่น้อง คนเราเนี่ย พี่น้องขา จะหาคู่ชีวิตไม่ว่าจะเป็นชาติไหน สีผิวไหน แล้วถ้าไม่ดีจะเอามาทำไมพี่น้องขา พี่น้อง จั่งข่อย มีผัวฝรั่ง ผัวฝรั่ง เฮาเจอผัวฝรั่งดี ผัวฝรั่งสามารถซัพพอร์ตเฮาได้ ผัวฝรั่งดูแลเฮาได้ ฮักเฮาอีก แล้วทำไมเราจะปล่อยคนดีๆเขาหนีจากไปล่ะพี่น้อง ดีกับเขาเหมือนที่เขาดีกับเฮา ถูกต้องไหมพี่น้องขา มันไม่มีดอกค่ะที่แบบว่า จะมองว่าเป็นธุรกิจหมด เพราะดิฉันก็ทำงานคือกัน บ่ได้สิมานั่งขอเขางอมืองอเท้าว่า เดือนนี้เอามาให้ฉัน 50,000 100,000 200,000 300,000 700,000 800,000 บ่มีค่ะพี่น้องค่ะ ดิฉันก็เฮ็ดงานคือกัน เฮ็ดงานแต่ละเดือนกว่าสิได้แต่ละบาทเขา เมื่อยคือหยังเนี่ย สำหรับตัวพลอยน่ะ พลอยคัดค้านเลยค่ะ อย่างพลอยทำงานทำคอนเทนต์น่ะพี่น้อง ในติ๊กต็อกน่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าพลอยเฮ็ดแต่ยูทูบอย่างเดียวเด้พี่น้อง พลอยทำแอฟฟิเลียตติ๊กต็อก พลอยทำยูทูบ พลอยขายของในนั้น กว่าสิได้เงินเขาแต่ละบาท เอาจนสว่าหัวซักหัวขวมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานจนว่า บ่ได้ว่าสิมานั่งขอเงินแต่ฝรั่งเด้อพี่น้อง มีสามี มีผัวฝรั่งนี่ก็ได้นี่พี่น้อง นี่แหละ แล้วจะมองว่ารวมถึงตัวพลอยเองด้วย คนที่เขามีผัวฝรั่งแม่นพี่น้อง ผู้ใดก็อยากมีชีวิตที่ดีกันทั้งนั้น ไม่มีใครที่อยากมานั่งทำงานตากแดดงกๆๆหรอกพี่น้อง คนที่เขาสร้างตัวทุกวันนี้น่ะพี่น้อง ถ้าจะพูดไป ผู้ใดก็ต้องการชีวิตที่ดีกันทั้งนั้น เราทำงานผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนธนาคารเพื่ออะไรพี่น้อง เพื่อเฮาอยากให้ชีวิตเฮาเดินหน้า ผัวที่ดี บ่ว่าจะเป็นผัวไทย ผัวฝรั่ง ผัวชาติใดก็ตามแต่ มันบ่อยากมีไผเอาผัวขี้เหล้าเมายามาเฮ็ดผัวดอกพี่น้อง ถามว่าผัวบ่ดีเอามาเฮ็ดหยัง เอามาเฮ็ดปุ๋ยบ่พี่น้อง เราก็ต้องเอาผัวที่ดี อันนี้พลอยเว้ามื้อนี้นี่ พลอยรู้สึกว่า คนเฮานี่ ผู้หญิงไทยนี่คิดลบนำกันพี่น้อง เราเป็นผู้หญิงด้วยกัน บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชาย เฮาก็อยากได้เมียดี ผัวดีกันทั้งนั้น เฮาได้เจอฝรั่ง ฝรั่งเขาดีนำเฮา ค่าเงินเขาหลายกว่าบาทไทย เขาสามารถดูแลเฮาได้ เฮาได้กินได้อยู่นำเขา มันก็เป็นความโชคดีของเราพี่น้อง แต่ถ้าผัวเอามาแล้วบ่ได้ภาษาอิหยัง ข้อยบ่เอาค่ะพี่น้องค่ะ บ่เอาเด็ดขาด ถ้าจะมองเป็นธุรกิจก็ได้ พึ่งพาอาศัยกัน สมมุติว่าข่อยนี่บ่ได้มีผัวฝรั่งนะพี่น้อง มองให้เห็น ทุกคนที่ฟังอยู่ ก็ไม่ได้มีผัวฝรั่งกันทั้งหมด มีผัวไทย พี่น้อง เฮามีผัว เฮาก็อยากมีผัวดี พึ่งพาอาศัยกัน จะมองว่าเป็นธุรกิจก็ได้นะคะ ถ้ามีผัวมาพึ่งพาอาศัยบ่ได้ มีเมียมาพึ่งพาอาศัยไม่ได้ ก็บ่อยากมี เพราะฉะนั้นพี่น้องขา อย่าไปคิดว่า อยากได้ผัวฝรั่งให้มองเป็นเรื่องธุรกิจ เอ้า ก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน มึงมี 5 กูมี 10 แบ่งกัน พึ่งพาอาศัยกัน พี่น้อง นั่นแหละ พลอยเว้ามื้อนี้ผู้ใดเห็นด้วยก็คอมเมนต์มานะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าพลอยรู้สึกว่าการที่คุณจะมาคอมเมนต์ว่า มีอันรวมถึงตัวคุณเองก็ด้วย มีผัวฝรั่งแล้ว มองให้เป็นธุรกิจ เอ้า ถ้าสิข่อยมีผัวไทย ถ้าข่อยมีผัวไทยนะพี่น้อง ขอเว้า หนูขออนุญาตเว้าคำหยาบเด้อค่ะ ถ้าหนูมีผัวไทย แล้วผัวไทยพึ่งพาอาศัยบ่ได้ หนูสิบ่มีค่ะพี่น้อง พึ่งพาอาศัยไม่ได้ ชอบดูถูกไม่ให้เกียรติเรา ผู้ใดเขาสิไปอยากมีพี่น้อง ขี้เหล้าเมายา คนเฮาก็ต้องคิดนะคะ การที่หนูมีผัวฝรั่ง ถ้าชีวิตเจ้าของบ่ดีขึ้น เอาผัวมาแล้วชีวิตล่มจม บ่ดีขึ้น บ่เอาค่ะ อยู่คนเดียวดีกว่า เฮ็ดงานงกๆ ไป ใช้เงินคนเดียวสบาย สบายใจนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ อยู่เป็นโสดดีกว่า ถ้าเอาผัวมาแล้วผัวบ่ดีนะคะ บ่แม่นสิผัวไทย ผัวฝรั่ง ผัวอันสีผิวอิหยังก็ตามแต่ นั่นอย่าไปคิดเนกาทีฟจนเกินไปว่าเฮาได้ผัวฝรั่งมาแล้วเฮาอันสิมองเป็นธุรกิจ ผัวใดก็มองเป็นธุรกิจเบิดนั่นล่ะพี่น้อง พึ่งเอามาแล้วพึ่งพาอาศัยกัน อยู่นำกัน แบ่งกันกิน มี 5 มี 10 ก็แบ่งกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดจั่งซั้น ถ้าผู้ใดเห็นด้วยก็คอมเมนต์มา ถ้าผู้ใดบ่เห็นด้วยก็คอมเมนต์มาได้ พลอยน้ำไม่เต็มแก้วอยู่ละ เปิดรับหมด แต่อันใดที่คอมเมนต์เฮารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่เมคเซนส์อะเธอ มันดูแบบคำพูดหรือความคิดของแต่ละคนมันโอเค มันก็น่าจะบ่เหมือนกัน แต่สำหรับตัวพลอยแล้วเนี่ย พลอยมองว่าคนเราคบกันน่ะ บ่ว่าสิผัวใดก็คือกันล่ะ นั่นล่ะพี่น้อง ให้แต่ว่ามันดีเบิดก็เอาเบิดนั่นล่ะผัวนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย พลอยมีแฟนเป็นคนไทย พลอยคบกันมานานมาก ตั้งแต่สมัยเรียนจนพลอยจะเรียนจบมหาลัย ได้เลิกกัน เพราะอีหยังพี่น้อง ทัศนคติไปกันไม่ได้ เขาเว้ามาเขาเอาแต่เขา เขาไม่ได้เห็นเราเป็นแฟน เขาพูดมานี่เขาพูดเหมือนว่าเรานี่ไม่เคยแบ่งปันอะไรให้เขา พลอยเห็นเด้อพี่น้องในติ๊กต็อก ผู้ลางคนเลิกกับฝรั่ง เลิกกับฝรั่งแล้ว รีเลชั่นชิพไปกันไม่ได้ ความสัมพันธ์ไปกันไม่ได้ ก็เปลี่ยนมาคบกับคนไทย คนไทยเขาดีเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องคบกับคนไทยแม่นบ่พี่น้อง มันเป็นจั่งซั้น ถ้าฝรั่งเรารู้สึกว่า โอ้ย ต่างวัฒนธรรม ต่างภาษา ไปกันบ่ได้ เฮาก็บ่เอา เฮาก็เปลี่ยน เอามาเอาคนไทยเหมือนเดิม พลอยไม่คิดลบนะคะพี่น้อง พลอยคิดบวก คนไหนดีเราก็เอาคนนั้น คนใดบ่ดีเฮาก็บ่ต้องไปเอาเขา แม่นบ่พี่น้อง นี่แหละค่ะ ถ้าวันใดวันหนึ่งเรามีโอกาสได้เลือก จงเลือกให้เต็มที่ค่ะพี่น้อง ทุกคนมีสิทธิ์เลือก เราจะแต่งงานกับใคร เราจะอยู่กับใคร เราจะรักใคร เรามีสิทธิ์เลือกหมดพี่น้อง แล้วทำไมเราจะไม่เลือกคนดีๆ ถูกต้องไหมพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไหน เราต่างก็อยากจะเจอคนดีๆ รอบข้างเรา ในคนที่คอมเมนต์นี่เขาอาจจะหมายถึงว่า ทุกวันนี้สาวไทยหาแฟนต่างชาติเยอะ แล้วก็มีแฟนต่างชาติเยอะนะคะ มีสามีเป็นคนต่างชาติก็เยอะ ทุกวันนี้เขาอาจจะมองอย่างนั้นว่า เราเห็นว่าเขาเป็นชาวต่างชาติ เราก็อยากจะได้เงินเขานั่นนู่นนี่ โอ๊ย พี่น้องคะ ถ้าเขาบ่ให้ซะอย่าง เงินเขาสิออกจากกระเป๋าอยู่ติพี่น้อง ฝรั่งก็ได้ ถ้าพลอยสิเว้าไปเนาะจ้าเนาะ เฮาสิไปเอาของเขาได้อยู่บ่พี่น้อง นั่นแหละ นอกจากสิไปลักขโมยเขานะคะ ฝรั่งที่เขาให้บ้าน ให้รถ ให้ที่ดิน ให้อะไรต่างๆ นานา มันเป็นความเต็มใจของฝรั่งค่ะพี่น้อง มันเป็นให้โดยเสน่หาพี่น้อง เฮาบ่ได้ไป ถ้าฝรั่งเขาบ่ให้เฮาซะอย่างแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ฉะนั้นก็อย่าไปมองว่าให้มันเป็นธุรกิจมากเลยค่ะ แต่ให้เรามองมุมว่า เฮ้ย คนเราอยู่ด้วยกันพึ่งพาอาศัยกัน สามีภรรยา เฮาก็ต้องซ่อยเหลือกัน เขาให้เฮา 10 เฮาให้เขา 5 เรามีเท่าไหร่เราให้เขาเท่านั้น ต่างคนต่างมาแชร์แบ่งปันกัน คิดแบบนี้จะดีกว่าค่ะพี่น้องค่ะ แต่สิให้แนมว่าเป็นธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าสิจ้องจับไปเอาเงินเขา มันบ่แม่นพี่น้อง พอมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย พี่น้อง ผัวฝรั่งก็ได้ พอมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มันก็สิเป็นอีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง ความเข้าใจ เรื่องเงินก็สำคัญ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความเข้าใจ เราอยู่กับเขาได้หรือเปล่า ทัศนคติเราตรงกันไหม เราไปในเวเดียวกันไหม นี่คือสิ่งสำคัญ เงินมันก็สำคัญเบิดนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าพลอยก็เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่จะออกมาพูดและก็เป็นกระบอกเสียงว่า ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะมองเป็นธุรกิจหมด ธุรกิจว่า ยื่นหมูยื่นแมวจั่งซี้บ่พี่น้อง มันก็ถูกต้องแล้ว แต่ว่าบ่แม่นว่าเฮาสิจ้องเอาแต่เงินเขาอย่างเดียว เห็นว่าเขาเป็นฝรั่ง มันก็สิบ่มีเกียรติปานนั้นติ ฝรั่งนั่นพี่น้อง ฝรั่งมันก็ นั่นแหละพี่น้อง เขาก็ฉลาดเหมือนกัน เขาไม่ได้โง่ ฝรั่งมันก็มีอยู่ ผู้ลางคนก็เปย์จนบ่ฮู้อิหยัง เปย์ผู้หญิงจนไม่ได้รู้ซ้ายรู้ขวา รู้หน้ารู้หลัง แต่มันก็ส่วนน้อยพี่น้อง ที่ฝรั่งเขาเปย์บ่ได้ฮู้เรื่องอิหยัง แต่ทุกวันนี้ฝรั่งเขาฉลาดพี่น้อง เขาไม่ได้โง่ โซเชียลก็มีให้เห็น ผู้ลางคนน่ะ เพิ่นเจออันผู้หญิงไทยหักอกจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นทั้งที่ความจริงบ้างไม่ความจริงบ้าง ก็เอาไปโพสต์ลงในเว็บไซต์ หน้าเว็บไซต์เอาไปโพสต์เรื่องราวผู้หญิงไทยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อยู่งั้น เขาอ่านทั่วโลกเขาก็เห็นเบิดพี่น้องค่ะ พลอยสิเว้าให้ เพราะฉะนั้น ทุกคนก็อยู่ด้วยกันพึ่งพาอาศัยกันเพื่อความอยู่รอดกันทั้งนั้นพี่น้อง จะมองเป็นว่าธุรกิจก็ได้นะคะ ธุรกิจแบบพึ่งพาอาศัยกัน คนที่คอมเมนต์มานี่ก็ต้องตั้งสติ ตั้งสตินิดนึงว่า เฮ้ย คนที่เขามีแฟนต่างชาติอะ ใครเขาก็อยากมีชีวิตที่ดีกันทั้งนั้นแหละพี่น้อง ผู้ใด มันบ่มีผู้ใดอยากลำบากดอกพี่น้อง เพียงแต่ว่า พอเขาได้ผัวฝรั่งแล้วนี่ ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม เขาจะอยู่ด้วยกันได้ไหม มันจะไปด้วยกันได้ไหม ทุกอย่าง เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องลักษณะนิสัยใจคอ การมีชีวิตคู่ผัวเมียเฮานี่มันบ่ได้มีแค่ว่าเรื่องเงินเด้พี่น้อง มันอยู่ที่ความคิดของเราด้วย เฮาฮักเขาบ่ เขาฮักเฮาบ่ หรือว่าคิดแค่อันความสนุกนั่นนู่นนี่ เห็นด้วยยังไงก็สามารถคอมเมนต์มา ผู้ใดบ่เห็นด้วยก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เพราะว่าพลอยเปิดอยู่แล้ว เปิดหมด แล้วก็ที่มาพูดก็เป็นความคิดส่วนตัวไม่เกี่ยวกับใครนะคะ เป็นความคิดส่วนตัวเลยว่า หนึ่ง เงินสำคัญในชีวิตเรานะพี่น้อง ถ้าบ่มีเงินบ่รู้สิอยู่จั่งใดพี่น้อง ต้องเฮ็ดงาน พลอยก็เป็นคนหนึ่งที่เฮ็ดงาน บ่ได้ว่าสิมาขออันแต่ฝรั่งอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ ทำงานจนหัวรกหัวโงนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ละเดือนข่อยหมุนคักกว่าชิงช้าอีกพี่น้อง <laughs> ข่อยหมุนคักกว่าชิงช้าแล้วเด้ทุกมื้อนี้ เศรษฐกิจมันแย่ไปหมดเลย ขายของก็ไม่ได้นะคะ ทุกวันนี้คนเก็บเงินไว้ เอาเงินไว้พี่น้อง เพราะว่าขายของออนไลน์ก็ขายยังยากเลยค่ะ โอเคนะคะพี่น้อง มาเว้ากันส่ำนี้ ลากันไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดคอมเมนต์มาแหน่ อันนี้เป็นความคิดเห็นพลอยเด้อ อย่าว่าซั่นเด้อ ถึงบ้านแล้วค่ะ โอเคนะคะพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่พลอยจะโพสต์ค่ะ ทุกคนค่ะ เว้ามากเลยเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า